สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วันนิสานะคะ อยู่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ คุณลูกค้าจ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอเนาะผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่เซตนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะรับนะคะของแถมนะคะ วันนี้นะคะนุ่มบอกว่าแถมเป็นกระเป๋าใช่ไหมแถมเป็นกระเป๋าใช่ไหมมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ ใบนี้สีน้ำตาลหนึ่งใบค่ะ รับของแถมนะคะ เป็นกระเป๋าหนัง พี ยู นะคะ ใบนี้สีน้ำตาลหนึ่งใบสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยเนาะกระเป๋ามีให้เลือกอยู่สองเฉดสีค่ะ จะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะ ถ้าคุณลูกค้านะคะชอบใบไหนบอกได้เลย คุณลูกค้าชอบใบไหนบอกได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ คุณพี่วันนิสานะคะ บอกว่ารับนะคะกระเป๋านะคะ สีน้ำตาลหนึ่งใบ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และที่สำคัญมากไปกว่านั้น คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่เป็นผ้าไทยลายแพรวาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาไม่ใช่เนื้อผ้านะคะ ที่เป็นมันๆเงาๆนะ เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ บอกมาบอกว่าไม่ชอบเนื้อผ้าแบบนั้นนะ คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะ ทอดีทอแน่น ลายคมชัดสวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคน ลายแพรวาลายใหม่ ผืนนี้สีแดงส้ม ผืนนี้สีแดงส้มค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าดีค่ะนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่า texture ของเนื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายมีความหนา มีความนุ่ม มีเนื้อสัมผัสนะคะ ในเรื่องของเอ่อเนื้อฝ้ายเนาะให้คุณลูกค้าได้จับได้สัมผัสได้ลองสวมลองใส่กันในวันนี้ คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้คุณลูกค้ารับเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุดนะคะ ก็จะมีผ้าพื้นเนาะก็จะมีผ้าพื้นที่เข้าเซตกันเลยนะคะ คุณลูกค้านะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เพราะว่าผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาไม่ได้มีแค่เซตนี้นะ คุณลูกค้าคะเรายังมีอีกหลากหลายรูปแบบ ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วันนิสานะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆเลย วันนี้นุ่มแถมกระเป๋าไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมว่าผ้าไทยลายแพรวานะคะ ผ้าตัดชุดมีกี่เซตมีกี่สี คุณลูกค้าจ๋ากดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ตอนนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติม เดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะ ในรีวิวช่วงต่อไปเลยนะคะ รอดูรอชมได้เลยอย่าลืมนะ และที่สำคัญคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนอะกดรูปกระดิ่งใช่ไหมแล้วกดคำว่าทั้งหมดได้เลย กดรูปกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลย คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้เห็นนะคะอ่าเอ่อเวลานุ่มไลฟ์สด เวลานุ่มมีแบบลงวิดีโอนะคะ นุ่มลง YouTube Short แบบนี้คุณลูกค้าก็จะได้เห็นนะคะ ได้รับดูรับชมนะคะ ผลงานการอัปเดตนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะ จัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ นับจากวันที่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าได้เลย โอเคเนาะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ค่ะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะ จะมีจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันอีกบ้าง เดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมได้เลย ขอบพระคุณมากๆค่ะ